อันนี้รัฐอัดบรรยากาศเนาะถอยหลังอีกให้เห็นทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาเฉลยข้อ 11 นะคะ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของใบ อ่ะ11ตอบข้อไหน หายใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของใบใช่ไหม คายน้ำเป็นหน้าที่ของใบใช่ไหม คอควายสืบพันธุ์เป็นหน้าที่ของใบใช่ไหม สร้างอาหารเป็นหน้าที่ของใบใช่ไหม โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ตอบข้อ สืบพันธุ์จะเป็นหน้าที่ของอะไร เออสืบน้องเก่งมากสืบพันธุ์เป็นหน้าที่ของดอกนะคะ ดอกจะทำหน้าที่สืบพันธุ์ อ่ะอัดไปก่อนนะ
ครูครับพวกผมได้5แล้วนะครับทำไมเขาไม่ขีดล่ะครับ
ขีด โอเค ข้อ12พร้อมไหม12พร้อมไหมคะ ข้อ12นะคะ วัสดุในข้อใดมีความยืดหยุ่นมากที่สุดนะคะ กอไก่ก้อนหินขอไข่แก้วคอควายยางและงองูกระดาษตอบค่ะ20วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เสร็จแล้วนะลูกเนาะเสร็จแล้วส่งกระดาษคำตอบค่ะ ดีแล้วค่ะ มาค่ะส่งกระดาษคำตอบ ข้อนี้นะคะง่ายมาก12ตอบอะไรคะ คอควายนะคะยางมีความยืดหยุ่นมากจะเห็นว่าเอายางเนี่ยมามัดนู่นนี่นั่นมันมีความยืดหยุ่นนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราพี่ๆลงคะแนนเสร็จก่อน13พร้อมไหมคะ13พร้อมไหม
ครูเขาใส่ผิดหรือเปล่า
ดูได้ดูได้ ข้อ12ตอบคอควาย
พ่อตอบคอควายนะ
เช็คได้เนาะตอนนี้ข้อ12 5 6 7 8 9 10 11อีกหนึ่งข้อ
ก็ขีดไปข้อห้าไง
10 10 11อีกข้อหนึ่ง12เขาตอบว่าอะไร ทีม7ไหนกระดาษทีม7อยู่ไหน คอควายถูกไหม ถูก 1 2 3 4 5เป็น10เป็น11อีกหนึ่งข้อขีดอีกหนึ่งข้อถูกไหม
ข้อที่11ก็ยังไม่เจอ
5 10 11อีกข้อหนึ่งโอเค
อ้าวก็11
12สิมันต้องมี12ข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วข้อ11อ่ะ11เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 5 6 7 8 9 10 11
พระว่าแฟนมึง
อันนี้11เองอ่ะ มันต้องลง12ข้อ
จ้าเอ้ย
อ๋อเมื่อกี้เขาผิดใช่ไหม
กูไม่เต็มปะ
ผิดก็ต้องใส่0อ่ะอย่างนี้แหละถูกแล้วมันก็ตามข้อนะลูกเนาะ ได้ตามข้อ ตอนนี้5 5ข้อ5 6 7 8 9 10 11 12 5 10 11 12ก็0 5 10 11 12ตอนนี้เรา12ข้อต้องมี12คะแนน อ่ะโอเคนะคะ
แปลกจังวะ
ไม่เป็นไรผิดพลาดได้มีปัญหาค่อยๆแก้กันไปนะคะ ต่อไปข้อที่3พร้อมไหม ข้อที่3เริ่มนะคะ แหล่งกำเนิดแสงในข้อใดที่สำคัญที่สุดสำหรับโลก เมื่อยยัง เดี๋ยวครูถ่ายแบบ ใช่ค่ะ ง่ายมากนะคะตอบให้ถูกนะลูกนะ โอ้โหเต็มหน้าเลยชีวิต